นังสัตตังสุตวา สาเทวาสาธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสาธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนางเทวานังสัตตังสุตวา เทวาสาธมนุสสาเวสุอัตตัมภควะ เพปิตุคาสกโรนตุสังขยัง ทานตุจิรังสตังธัมโม ตราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายจาหิทายจา อัมเหราคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน โหติสัมปาปุณยามธัมเมอริยปเวทิเต อาสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวาสตุ พุทธิภาวายสัตตานังสมิตังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตรัชชัง ขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปัจจังราคันตุสัพพทา ลำดับต่อไปวันนี้วันพระวันธรรมสวนะนะเป็นวันศาสตร์ไทยนะเปิดไปหน้าที่62บทอธิษฐานขออโหสิกรรมกันพร้อมกัน กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิตจกัมมังอสันจิตจกัมมังขมันตุเม อโหสิกัมมังภวะตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจ ให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเถิด นิพพานปัจจโยโห ตุ อันดับต่อไปบทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อะหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอาซึ่งกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุ